ไปแล่นะครับวันสำคัญแต่ว่านะจังหวัดกระบี่ก่อนจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนมวินนวมินทรมหาราชนะครับสิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับนายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่รักษาราชการแทนผู้ว่านะครับนำอัยการศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาครัฐประชาชนตลอดจนพระนิกรทุกหมู่เหล่า รวมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนแปดสิบเก้ารูปและก็สวดพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลเนื่องในโอกาสวันนมวินนวมินทรมหาราชสิบสามตุลาคมวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้บริเวณพระอุโบสถวัดแก้วโกวารารามนะครับพระรามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ
และก็จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ นายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กาเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมกล้าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปวงพระสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ซึ่งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสกนิกรค่ะ